เป็นไงเหงื่อ
ติดลม
เป็นไรอ่ะ
เยอะเลย
ตั้งเอาชื่ออะไรแล้ว
เหงื่อเยอะ
ชื่ออะไร นั่นมันมะม่วงแล้ว
เก็บขึ้นมาทำไมเอาลงไป เก็บขึ้นมาทำไมไม่ต้องหวังดี แม่งจี้กูเป็นลูกเลี้ยงเลย
อีชอน
อะไร
มึงเคยดูเพลงฝนเดือนหกไหม อีชอนเอ้ย สงสารเนาะ ตังค์มา
โอ้โห ช้อน
นี่แหละ ใครหาว่าบริษัทนี้คือท่อน้ำเลี้ยงจมูกมันนี่แหละคือท่อน้ำเลี้ยง
ไอ้เหี้ยมึงตั้งเองเลย
ตั้งเอง
ชื่อให้ทุกคนเกรงกลัว
เออ
ให้อยู่คงทน
ลูกยะ
ใครต้องเกณฑ์ขาม
เออ
สุเทพ
เฮ้ย
สีใส
อ๋อ
ตลกในเครือข่ายเป็ดเชิญยิ้ม
อีชอน
ไป
หรือ
เล่น
ก็ทางคุก
มึงจะไป
เล่นอะไรเล่นได้นะ
ทำไม
ผายคุกเนี่ยไม่ได้มีไว้ขังหมา
มึงกลัวเหรอกูสนิทกับปู
คุกอะ แต่
ปูเมียพี่เด๋อ
อ๋อ
มึงเคยกินไหมลูกชิ้นปูเด๋อไฟ กูไม่บังอาจหรอก
พระองค์ชื่ออะไร
ฟ้าลั่น
เสด็จพ่อมีนามว่าฟ้าลั่น ราชโอรสต้องมีนามว่า
ว่าเลย
ยัง
อีชอน
เขายังไม่
พระเอกเฮียอะไรชื่อว่า
ยังไม่ตั้ง
มีนามว่า
อ๋อ
โอ้ ไอเด็กเฮีย
ของกู ใจกูมันร้อน
ชื่ออะไร
ไอ้บอลตั้งไปบอล
ดูฟ้องชวนแม่ง
ชวนไหนวะ
ชวนกันไปติดคุกในเฮีย
อ๋อ
เสด็จพ่อมีนามว่าฟ้ารั่น ราชบุตรมีนามว่า
โอ้ช้อน
อีชอน
ถาดอยู่นี่
อ้าว มันเหมือนกัน
เอ้า
ไม่เป็นไรเล่นไปเลยเต็มที่
รองเท้าอ่ะ
มึงไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกรงใครจะลุกก็ลุกมึงไม่ต้องกลัว
อีชอน มึงมาเคลียร์มึงมาเคลียร์
กู ไม่เคลียร์กูเลิก
เอา
รองเท้ามันของตั้ม
กูไม่เล่น
โอ้ย
มึงเล่นกับใครเล่นได้อย่าเล่นกับกูอรชรว่องไวเมธีนะเว้ย
เออ
เดี๋ยวปีหน้าไม่ต้องมานะปีหน้าเขาบอกมีคนตายอีกอย่ามาเล่นอีก
ไอ้ชอนเนี่ยมึงเล่น
ไอ้ช้อนมึงแช่งอะไรวะ
ใครแช่ง
ลิเกมาได้รู้เรื่องเลยเนี่ยเขาใส่กันให้เหลืองเต็มเวทีไอ้สัตว์เอารองเท้านปชมาตีได้ยังไง
เออ
แรงกับกูอีก
มึงจะบ้าหรือเปล่าเนี่ย
เล่นเร็วๆครับ
หูแดงแป๊ดเสียรองเท้า
เป็นไรเนี่ยช้อน
ทำไมแม่มึงแดกลูกปีเข้าไปไง
เอาแล้ว
พ่อเป็นจราจร
เสด็จพ่อมีนามฟ้าด้าน ราชโอรสมีนามว่า
อะไร
ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ปแล้วก็เดินปุ๊บครับทำบุญกับสิ่งใดหนอที่ได้โลกหอพระแม่ช่วยทับอ่ะ
ฟ้ามืดฟ้ามืดฟ้าหัวน้องจะกลัวพี่จากไปรับฟ้าแลบฟ้าแลบปั๊บปั๊บพี่จากไปรับให้น้องรอแป๊บทอแททอแททอแท ออดแอดไปเที่ยวกันไหม ใครจะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับตับตับ
เจ้าเฮียไหมนะ
เฮ้ย
แกบ้าปะเนี่ย
เล่นอะไร
บางท่านถามว่าฉากนี้ผมเป็นเจ้าสมควรเล่นไหม
ไม่สมควร
ผมไม่เคยเล่น
ร้องเพลงอะไร
กู entertain คนดู
entertain
กูถึงเล่น
เพลงเดียวไม่เท่าไหร่มึงเอาไปสองเพลง
สองเพลงอะไร
ทีหลังอย่าร้องนะเพลงเฮียอะไรไม่รู้ต้อแตะต้อแตะต้อ
ออดแอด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 ไอ้เหี้ย
อ้าว กูไปฟังแผ่นไหนวะ
เอาอย่างนี้แล้วกัน
ผู้ชม
กูจะขอขนานนามให้ราชบุตรของกูว่าราชโอรสโคชสิงห์
รับด้วยเก้า
พระเจ้าค่ะ